สวัสดีครับผม ADI สำหรับภาคนี้เป็นภาคที่ 2 ใครยังไม่ได้ดูภาค 1 กดตรงนี้ ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่มิลเลอร์พระเอกของเรา เขาอาศัยอยู่กับนางเอก ทั้งสองยังรักกันดี วันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียน พระเอกยังเป็นครูอยู่ เขาก็มาสอนตามปกติ จนมีอยู่วันหนึ่งก็มีข่าวรายงานว่าเพื่อนของเขาได้เสียชีวิตแล้ว เนื่องจากแหกคุกและตกจากที่สูง พระเอกตกใจมาก เขารีบไปหาน้องสาวทันที พระเอกถามน้องสาวว่าเพื่อนของเขาได้ทิ้งอะไรไว้ไหม น้องสาวก็เอาจดหมายออกมา เธอก็บอกว่าเพื่อนของพระเอกฝากมาให้ก่อนที่เขาจะตาย พระเอกก็รีบเปิดอ่านข้อความในกระดาษดู จนได้รู้ว่าเพื่อนได้ซ่อนเพชรไว้ใต้ท้องรถเขาเอง เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาไปปล้นเงินและเพชร ระหว่างแยกย้ายกันหนี พระเอกก็เอาเงิน ส่วนเพื่อนก็เอาเพชรไป แล้วซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆ เวลาต่อมาพวกเขาก็ถูกจับเข้าคุกไป พอเหตุนี้พระเอกถึงโดนจับแล้วไปตามหาเงินในภาคแรก พระเอกก็รีบยกรถขึ้นทันที เขางัดรถออกมาก็พบกับถุงใส่เพชร พวกเขาดีใจมาก พระเอกก็แบ่งเพชรให้คนละเม็ด เขากลับมาที่บ้านเพื่อหาที่ซ่อนเพชร ซึ่งเขาก็หาหลายที่มาก แต่ก็ไม่ถูกใจ แต่ขณะนั้นนางเอกก็กลับมาบ้านพอดี พระเอกเลยยัดใส่ตุ๊กตาแรคคูนตัวหนึ่ง แล้ววางไว้เหมือนเดิม นางเอกเก็บตุ๊กตาที่ไม่ได้ใช้แล้วลงถุง เพื่อนำไปบริจาค รวมถึงตุ๊กตาแรคคูนที่พระเอกซ่อนเพชรเอาไว้ด้วย นางเอกก็หยิบไป พระเอกยังไม่รู้ตัว จนวันต่อมาครูใหญ่เรียกครูทุกคนเข้าประชุม เธอก็บอกครูทุกคนว่าโรงเรียนของเราได้รับโควต้าไปดูงานที่ต่างประเทศ นั่นก็คือประเทศไทย ครูใหญ่อยากได้ครูอาสา2คนที่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ นางเอกก็เสนอตัว บอกว่าเธอกับพระเอกสามารถไปได้ แต่พระเอกกลับปฏิเสธทันที บอกว่าเขาไม่ชอบชนบท มันไม่สะดวกสบาย ครูใหญ่ได้ยินแบบนั้น เลยเปลี่ยนให้ครูคนอื่นไปแทน จากนั้นนางเอกก็โยนตุ๊กตาลงไปที่รถขนส่งเพื่อนำไปบริจาค ลอล่าน้องสาวของนางเอก เธอก็บ่นพี่สาวที่เอาตุ๊กตาของเธอไปบริจาค พระเอกที่ยืนฟังอยู่แล้ว เขาได้ยินแบบนั้น เขาก็ถามลอล่าว่านางเอกเอาตุ๊กตาแรคคูนไปด้วยไหม ลอล่าก็ตอบว่าใช่ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบไปหานางเอกทันที พระเอกก็ถามนางเอกว่าตุ๊กตาอยู่ที่ไหน เธอก็บอกว่าเอาขึ้นรถขนส่งไปแล้ว พระเอกก็รีบตามหารถขนส่งคันนั้น จนได้รู้ว่ารถได้ออกเดินทางไปแล้ว ปลายทางอยู่ที่ประเทศไทย พระเอกก็กลุ้มใจมาก เขาจะเอายังไงต่อไป เขาไม่ยอมเสียเพชรไปง่ายๆ เขาต้องทำอะไรบางอย่าง พระเอกก็มาบอกนางเอกว่าจะไปที่ประเทศไทยด้วย แต่นางเอกก็บอกว่ามีครูไปแทนแล้ว ทำให้เขาเซ็งมาก พระเอกมาที่โรงเรียน เขาวางแผนกับนักเรียน ให้พวกเขาไปแกล้งครูคนที่ได้ไปประเทศไทย ทำให้เธอไม่สามารถไปประเทศไทยได้ พระเอกจะได้ไปแทน เพื่อไปตามหาเพชรของเขา นักเรียนก็ขอไปด้วย ทีแรกพระเอกไม่ยอม แต่สุดท้ายก็ยอมอยู่ดี เพราะต้องพึ่งนักเรียนพวกนี้ ไม่งั้นแผนของเขาจะไม่สำเร็จ พวกนักเรียนก็เริ่มแผนการ เมื่อครูเดินมาแล้ว พวกเขาก็ดึงเชือกทำให้เธอล้มลง ไบอันก็เดินเข้ามาสลับยาที่กินเข้าไปแล้วจะทำให้เป็นบ้า แล้วเธอก็เดินไปสอนต่อ เธอสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ระหว่างการทดลองมันก็เกิดระเบิดขึ้น เธอก็คิดว่านักเรียนแกล้งทำให้อาการของเธอกำเริบ เธอก็กินยาที่ถูกสลับเอาไว้ กินเข้าไปจำนวนมาก จนทำให้เธอหลอนและคลุ้มคลั่งควบคุมตัวเองไม่ได้ ครูใหญ่ที่นั่งมองกล้องวงจรปิดอยู่ เธอก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอก็คิดว่าครูคนนี้บ้าไปแล้วแน่ๆ ครูใหญ่เลยโทรเรียกรถพยาบาลมารับเธอไป ครูใหญ่เรียกครูทุกคนเข้าประชุมอีกครั้ง เธอบอกว่าครูที่เลือกไว้ไม่สามารถเดินทางไปได้แล้ว พระเอกก็เสนอตัวทันที บอกว่าเขาไปได้ ครูใหญ่เลยเปลี่ยนให้พระเอกไปแทน แต่พระเอกก็ขอนักเรียนห้องเขาไปช่วยงานสัก 4-5 คน ครูใหญ่ก็ตอบตกลง พระเอกดีใจมากที่จะได้ตามหาเพชรของเขา เช้าวันต่อมานักเรียนทุกคนก็เตรียมพร้อมมาก พระเอกพานักเรียนมาด้วย 6 คน แต่ละคนชื่อว่าไบอัน แซนทัน สตีฟ มิลลี่ และบ๊อบบี้ เขาเป็นเด็กเนิร์ดที่สุดในกลุ่ม และพวกเขาก็ออกเดินทางกัน พอมาถึงสนามบิน ทุกคนก็ผ่านเครื่องตรวจสัมภาระหมด แต่นางเอกเครื่องตรวจเจอระเบิดในกระเป๋าของเธอ ทำให้ตำรวจเข้ามาจับเธอไปทันที พวกตำรวจจับเธอมาสอบสวน จนได้รู้ความจริงว่ามันเป็นแค่ขวดน้ำ สุดท้ายตำรวจก็ปล่อยนางเอกไป พระเอกและนักเรียนก็ขึ้นไปรอบนเครื่องบิน แต่เครื่องบินกำลังจะขึ้น พระเอกโทรตามนางเอกบอกให้รีบมาเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน เธอก็เล่าให้พระเอกฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอรีบไปขึ้นเครื่อง แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน เครื่องบินขึ้นก่อนทำให้นางเอกตกเครื่อง แล้วเดินทางไปด้วยไม่ได้ พระเอกต้องมาคนเดียว เขากลัวดูแลนักเรียนพวกนี้ไม่ไหว เพราะแต่ละคนแสบๆทั้งนั้น ขณะนั้นอยู่บนเครื่องบิน พระเอกกำลังจะกินยานอนหลับเข้าไป แต่เครื่องบินดันตกหลุมอากาศทำให้พระเอกกินยานอนหลับเข้าไปจำนวนมาก แล้วเขาก็สลบไปทันที พวกเขาก็เดินทางมาถึงประเทศไทย ซึ่งตอนนี้พระเอกยังไม่ตื่น หลับเป็นตาย พวกนักเรียนเอาพระเอกใส่รถเข็น ดูท่าจะไม่ตื่นง่ายๆ พวกนักเรียนตื่นเต้นมากที่ได้มาเที่ยว พอออกมาข้างนอกก็พบกับรถอีแตน ซึ่งเป็นรถเช่าขับ ไบอันเป็นคนขับแล้วออกเดินทางกันต่อ ไบอันพาเพื่อนมาเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่ง พวกเขาก็มันมาก ด้านพระเอกตอนนี้เขายังไม่ตื่น บ๊อบบี้เป็นคนนั่งเฝ้า พระเอกตื่นขึ้นมาก็ถามว่าอยู่ที่ไหนแล้ว บ๊อบบี้ก็บอกว่าอยู่ที่ประเทศไทย ส่วนคนอื่นๆก็ไปเที่ยวหมดแล้ว พระเอกรู้แบบนั้นเขารีบไปตามหานักเรียนทันที พวกนักเรียนกำลังมัน นานๆทีได้มาเที่ยวสักครั้ง พระเอกตามมาถึงเขาโมโหมาก เขาบอกให้นักเรียนรีบกลับไปที่รถ พระเอกเอาที่ช็อตไฟฟ้ามาติดที่ขาของไบอัน เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาหนีเที่ยวอีก เพื่อนคนอื่นๆก็ไม่เห็นด้วยมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องยอมต่อไป เช้าวันต่อมา พวกเขาออกเดินทางเพื่อไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ระหว่างเดินทางพวกนักเรียนวุ่นวายมาก ร้องเพลงเสียงดัง พระเอกถึงกับเซ็ง เขาต้องทนฟังต่อไป แล้วพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านเพื่อมาศึกษาดูงาน แต่ก็มีครูอีกโรงเรียนหนึ่งพานักเรียนมาเหมือนกัน เขาชื่อว่าวอเตอร์ พวกเขาก็ทำความรู้จักกัน คุยกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วไปเปิดพิธีที่ห้องเรียน อีกโรงเรียนก็ร้องเพลง พวกพระเอกที่นั่งฟังอยู่ก็แบบอะไรวะ พระเอกและนักเรียนก็ไปหาที่พัก แต่โรงเรียนของวอเตอร์เข้าพักหมดแล้วทำให้พวกเขาไม่มีที่พัก คนหาที่พักให้ก็บอกให้พวกเขามาที่ริมชายหาดแล้วสร้างที่พักเอาเอง พระเอกก็ต้องยอมเพราะไม่มีทางเลือก เขาบอกให้นักเรียนทุกคนไปหาของที่ใช้ไม่ได้แล้วมาสร้างที่พัก พวกเขาหาของในกองขยะรวบรวมมาได้จำนวนหนึ่ง แล้วนำมาสร้างที่พักจนพวกเขาสร้างสำเร็จ พอตกกลางคืน พระเอกพานักเรียนมาตามหาตุ๊กตาแรคคูนที่โกดังสินค้า พวกเขาก็ค้นหากันอยู่นาน แต่ในขณะนั้นมิลลี่ก็เห็นตุ๊กตาเข้า เธอเลยแอบยัดใส่กระเป๋าเอาไว้ เพื่อเก็บไว้คนเดียว พระเอกก็หาอยู่นานแต่ก็ไม่เจอ เขาก็ตัดสินใจกลับไปที่พัก วันต่อมาพระเอกพานักเรียนมาศึกษาเรียนรู้ที่วัดโบราณแห่งหนึ่ง แต่แสนท่านก็มือบอน เอาลิปสติกไปทากำแพง และก็หัวขี้ขี้พระเอกไปถามซื้อปืนกับชายคนหนึ่ง แต่เขาก็ฟังไม่เข้าใจ แต่ในขณะนั้นก็มีนักเรียนดึงตุ๊กตาออกไปจากกระเป๋ามิลลี่ พระเอกหันไปเห็นพอดี เขาก็วิ่งตามไป แต่คนที่ดึงไปนั้นมันอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งมันไม่ยอมเอาให้ วอเตอร์ก็เดินเข้ามาพอดี แทนที่จะห้ามนักเรียนกลับปล่อยให้นักเรียนทำแถมนักเรียนยังเยาะเย้ยพระเอกอีก เขาเห็นแบบนั้นก็ทนไม่ได้ เขาเลยจับวอเตอร์ล็อกคอ แล้วทั้งสองก็ฟัดกัน แต่ในขณะนั้นโทรศัพท์ของพระเอกก็ตกลงพื้น วอเตอร์ก็แอบหยิบไป จนสุดท้ายก็จับทั้งสองแยกกันได้ จากนั้นพระเอกก็มานวดร่างกาย พระเอกก็วางแผนให้พวกเขาไปลักพาตัวนักเรียนของวอเตอร์มา เพื่อเอาตุ๊กตากลับคืนมา เพราะมันสำคัญกับเขามาก พอตกกลางคืน พวกเขาก็ลักพาตัวผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากที่พัก แล้วถามหาตุ๊กตาที่เพื่อนของเธอเอาไป ทีแรกเธอไม่ยอมบอก แต่สุดท้ายก็ยอมบอกอยู่ดี เธอก็พาไปเอาตุ๊กตาที่ซ่อนไว้ แล้วไบอันก็ไล่เธอไป แซนท่านได้ยินเสียงแปลกๆในตุ๊กตา เธอก็เปิดดู ก็พบกับถุงอะไรบางอย่าง พอเปิดถุงดูก็พบกับเพชรมากมายทำให้พวกเขารู้ได้ทันที ที่พระเอกตามหาตุ๊กตาตัวนี้ก็เพราะสิ่งนี้ พวกเขาก็คิดจะทำอะไรบางอย่าง ไบอันบอกให้บ๊อบบี้ถอดที่ช็อตไฟฟ้านี้ออก บ๊อบบี้ทำการแฮ็กแล้วถอดออกมาได้ พอเช้าวันต่อมาที่ช็อตไฟฟ้าก็มาติดที่ขาพระเอกแล้ว พวกนักเรียนเอาตุ๊กตามาล่อ พอเขาตื่นขึ้นมาก็รีบเปิดดู แต่ก็ไม่พบอะไร แซนท่านก็เอาเพชรออกมาโชว์ แต่เธอไม่ยอมให้ง่าย ๆ พระเอกเลยวิ่งไล่พวกเขา แต่ไบอันก็กดที่ช็อตทำให้พระเอกรู้ตัวว่ามันติดอยู่ที่ขาเขาแล้ว เขาก็ไม่ยอมวิ่งตามต่อไป พวกเขาวิ่งไปขึ้นเรือลำหนึ่งที่มัดติดกับร่มเอาไว้ พวกนักเรียนขับเรือออกไป พระเอกเห็นแบบนั้นก็รีบใส่ร่มทันที เขาลอยตามเรือไปเรื่อยๆ พระเอกดึงเชือกเข้ามา แต่ไบอันหันไปเห็นเลยสะบัดเรือแล้วขับเร็วขึ้น แต่ในขณะนั้นตัวเบรกมันเกินหักทำให้พวกเขาหยุดเรือไม่ได้ แซนท่านเลยปล่อยเพชรลง และกระโดดน้ำพร้อมกับไบอัน พระเอกที่รออยู่ด้านบนเขาก็ถอดร่มออก เรือพุ่งชนกับหินทำให้เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เพชรก็ตกลงไปในทะเล พระเอกโกรธพวกเขามาก เขาก็บอกว่าเพชรนั่นมีมูลค่ามาก เขาต้องเดินทางมาไกลเพราะสิ่งนี้ แต่นักเรียนกลับมาทำแบบนี้ พระเอกเสียใจมากแล้วเดินจากพวกเขาไป ทั้งสองคนก็รู้สึกผิดมากที่ทำแบบนั้นลงไป พระเอกไปซื้อเบียร์แล้วไปนั่งห่วงยางจิบเบียร์ชิวๆ กระแสน้ำก็พัดพระเอกไป จนมาถึงเขตลิงดุ ลิงมันก็ดุจริงๆ มันโยนมะพร้าวใส่หัวพระเอกจนทำให้เขาสลบคาห่วงยาง กระแสน้ำก็ยังพัดไปเรื่อยๆ จนมาถึงเขตน้ำตก ด้านนักเรียนพวกเขาคุยกันว่าทำไมพระเอกถึงหายไปนานแบบนี้ แต่ในขณะนั้นก็มีเด็กจากที่ไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาปล้นพวกเขา พวกมันเอาไปทุกอย่างจนไม่เหลืออะไร แล้วพวกมันก็กลับไป พวกเขาโมโหมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วพวกเขาก็พากันออกไปตามหาพระเอก จนได้รู้ว่าพระเอกได้นั่งห่วงยางออกไปก่อนหน้านี้แล้ว พวกเขาเลยขึ้นแพแล้วลอยมาตามกระแสน้ำจนมาพบกับพระเอกที่นอนสลบอยู่ พวกเขาก็ช่วยกันต่อมือจับพระเอกขึ้นมา แซนท่านผายปอดแล้วปั๊มหัวใจให้กับพระเอกทำอยู่นานจนพระเอกฟื้นขึ้นมา พวกเขาเอาของกินและเบียร์มาไถ่โทษ แต่พระเอกเขาไม่ยอม เขาบังคับให้ไบอันและแซนท่านดำน้ำลงไปหาเพชร แต่พวกเขาดำน้ำไม่เป็น สุดท้ายพระเอกก็ต้องลงไปหาเองอยู่ดี เขาว่ายน้ำลงไป แต่ก็ไม่พบอะไร พบแต่ซากเรือ แต่ในขณะนั้นเด็กกลุ่มเดิมมันก็กลับมา พวกมันขี่เจ็ตสกีบนรอบเรือ พระเอกเลยขึ้นมา พวกมันโยนปลาเน่าใส่พวกเขาทำให้พระเอกโมโหมาก แซนท่านก็บอกพระเอกว่าเด็กกลุ่มนี้คือพวกที่ขโมยของเธอไป หัวหน้ากลุ่มเขาชื่อว่าแบรี่ เขาไม่ใช่คนไทย แต่เด็กคนอื่นๆ คือคนไทยทั้งหมด พวกเขาเป็นเด็กกำพร้า เนื่องจากพ่อแม่ของพวกเขาเสียชีวิต จากเหตุการณ์สึนามิ แบรี่ขู่พระเอกไปว่าถ้าไม่ยอมออกไปจากที่นี่มันจะฆ่าพระเอกทิ้ง พระเอกได้ยินแบบนั้นก็จับเชือกขึ้นมา แล้วโยนใส่มันทำให้มัดตัวมันพอดี พระเอกเลยดึงแบรี่ตกจากเจ็ตสกี พระเอกเลยขอให้พวกเขาช่วยดำน้ำหาเพชรให้ แต่แบรี่ไม่ยอม พระเอกเลยขู่กลับไปว่าถ้าไม่ยอมช่วยจะส่งเด็กทั้งหมดไปที่บ้านเด็กกำพร้า แบรี่ก็คิดอยู่พักหนึ่งแล้วตอบตกลง เวลาต่อมา พวกเด็กๆก็ช่วยกันดำน้ำหาเพชร เอาตะแกรงไปร่อนขึ้นมา ระหว่างนี้พวกเขาทั้งหมดก็เริ่มสนิทกับเด็กไทยมากขึ้นทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเตะบอล แต่งหน้ากับพวกผู้หญิง หรือตกปลากับพวกเด็กๆ เพชรก็ตามหาเจออยู่ทุกวันจำนวนเพชรเพิ่มขึ้นมากจากวันแรก เหลืออีกไม่กี่เม็ดก็ครบแล้ว จนมีอยู่วันหนึ่งขณะที่พระเอกมาเติมแก๊สอยู่ ก็เจอกับวอเตอร์เข้า เขาโทรศัพท์มาคืน แล้วบอกว่าเขารู้ความจริงหมดแล้ว เรื่องที่พระเอกไม่ได้เป็นครูจริง ๆ และเรื่องเพชรที่พระเอกตามหาอยู่ เขาขู่พระเอกถ้าไม่ออกไปจากที่นี่จะแจ้งครูใหญ่เรื่องที่พระเอกไม่ได้เป็นครูจริง ๆ แล้วจะให้ตำรวจมาจับพระเอกไป พอพูดเสร็จมันก็เดินกลับไป ด้านนางเอกเธอแชทมาหาพระเอกแต่ไม่มีใครอยู่ มีแต่บ๊อบบี้ที่อยู่แถวนั้นพอดี เขาก็เดินเข้ามาดูก็พบว่านางเอกทักมาหาพระเอก เขานั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งก็จะตอบกลับไป นางเอกที่เห็นว่าพระเอกตอบแล้ว เธอก็ถอดเสื้อออกแล้วเปิดกล้องให้บ๊อบบี้ดู เธอก็คิดว่าเป็นพระเอกเลยเปิดให้ดู แต่บ๊อบบี้ก็ยังไม่พอใจ เขาบอกให้นางเอกถอดชุดชั้นในออก แล้วเธอก็ยอมทำตาม แต่พระเอกก็มาพอดีทำให้บ๊อบบี้ตกใจ แล้วเผลอเปิดกล้อง นางเอกเห็นบ๊อบบี้ เธอก็ตกใจมาก บ๊อบบี้ก็รีบวิ่งออกจากเต็นท์ไป พระเอกก็นั่งคุยกับนางเอกอยู่สักพักหนึ่ง แล้วออกจากเต็นท์ไป เขาก็เดินไปหาบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ก็รีบวิ่งหนีอย่างเร็ว เพราะกลัวโดนตีนพระเอก เช้าวันต่อมา พวกเขามาหาเพชรต่อ ในที่สุดก็เจอเพชรเม็ดสุดท้าย พวกเขาดีใจมากและมีความสุขในเวลาเดียวกัน พระเอกพาเด็กๆมากินแมคโดนัลล์เพื่อเป็นการตอบแทน พวกเขามีความสุขมากที่ได้กินของอร่อย พระเอกเดินมาดูไบรอันและสตีฟที่ใส่ชุดของผู้หญิงอยู่ เขาเห็นแบบนั้นถึงกับส่ายหน้าทำไปได้ พระเอกเดินเข้าไปถามจนได้รู้ว่าพวกเขาเสพกัญชามาทำให้หัวเราะไม่หยุดเลย พระเอกเลยถามว่าเอามาจากไหน พวกเขาเลยพาพระเอกไปดู ซึ่งที่นี่มันก็ทำเป็นขบวนการ มีแต่เด็กกำพร้าที่ทำงานอยู่ที่นี่ พระเอกเข้าไปดูข้างใน กัญชาก็เต็มเลยครับ เขาโมโหมากที่พวกเด็กๆทำแบบนี้ เขาก็บอกให้แซนท่านไปเอาน้ำมันมา เขาก็เทน้ำมันใส่ต้นกัญชา แล้วไล่พวกเด็กๆออกไป แซนท่านถ่ายคลิปไว้ตลอดเวลา พระเอกก็ถามแบรี่ไปว่าทำไมถึงไม่พอกินทำถึงขนาดนี้แล้ว แบรี่ก็ตอบกลับไปว่าเราเป็นแค่ลูกจ้างเท่านั้น พระเอกก็ยังงงๆอยู่ แบรี่เริ่มเล่าความจริงทุกอย่างว่าวอเตอร์เป็นคนจ้างพวกเขาให้ทำเรื่องพวกนี้ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะไม่มีกิน เลยทำมาตลอด 3 ปี แต่ขณะนั้นวอเตอร์ก็เดินเข้ามาพอดี พระเอกเลยพูดไปว่าทำไปได้ไงไปถึงครูกลับทำเรื่องต่ำๆแบบนี้ พอพูดเสร็จพระเอกโยนไฟลงทันที ไฟมันก็ไหม้อย่างรวดเร็ว วอเตอร์ก็เข้าไปดับไฟ แต่เหล็กก็หล่นมาทับมันพอดีทำให้มันสลบคาที่ พระเอกได้ยินเสียงวอเตอร์เขารีบเข้าไปช่วยแล้วพาออกมา พวกเขาก็คิดอะไรดีๆออก ให้นักเรียนหญิงถอดเสื้อแล้วถ่ายรูปคู่กับวอเตอร์ เพื่อทำให้เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียน พอวันต่อมาวอเตอร์ก็ถูกเรียกตัวกลับทันที พระเอกก็มายืนลา เขาก็แอบสะใจนิดๆ จากนั้นพวกเขาก็ไปซื้อของเพื่อสร้างหลังคาให้พวกเด็กๆ ระหว่างนั้นครูใหญ่ก็มาพอดี เธอก็เปิดพิธีสร้างหลังคาใหม่ เด็กๆก็ดีใจมาก พอตกกลางคืนก็ไปโคมกัน พอเช้าวันต่อมาทุกคนกลับมาถึงโรงเรียน พ่อแม่ทุกคนก็มารอรับ พระเอกก็มาสอนตามปกติ นักเรียนก็ส่งข้อความมา บอกให้พระเอกไปพบหลังเลิกเรียน เพราะมีบางอย่างจะให้ พระเอกก็มาตามที่นัดเอาไว้ พวกนักเรียนก็ดับไฟ แล้วเอาที่ช็อตไฟฟ้ามาติดที่ขาพระเอก พวกเขาบังคับให้พระเอกถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออก เพราะต้องการแก้แค้นในสิ่งที่พระเอกทำกับพวกเขา พระเอกก็ไม่ยอมอยู่ดี สตีฟเลยกดที่ช็อต สุดท้ายพระเอกก็ต้องยอม แล้วถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด พวกเขาบังคับให้พระเอกเข้าไปอยู่ในตู้ จนเช้าวันต่อมานักเรียนมาดูกันเต็ม แล้วถ่ายคลิปไว้ด้วย หมดกันครูสุดโหด พระเอกโมโหมากแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ครูใหญ่ก็เดินมาพอดี เธอก็เข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วคลิปของพระเอกก็กระจายไปทั่วโลก แล้วหนังก็ตัดจบไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาค 2 ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย